สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO Toys อีกแล้วนะครับผมจะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน lock box นะฮะกับตัวของดาบพิฆาตอสูรหรือ Kimetsu no Yaiba นั่นเองซึ่งชื่อจริงๆของมันไม่รู้ว่าใช้อันเดียวกับพวก Onepiece กับดราก้อนบอลหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ย ผมจะเรียกว่า lock box นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นด้านบนกล่อง ซึ่งงานนี้นะฮะจะมีมาทั้งหมด4ตัวคือเซนิสึทันจิโร่3ตัวรวมทันจิโร่ หมูป่าแล้วก็เซนิสึแล้วก็จะมีเนซึโกะตอนเด็กนะฮะ4กล่องแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นด้านข้างทั้งหมด นี่ ชุบ นี่นะฮะ ด้านล่างจะไม่มีอะไรนี่ โอเคเราจะมาแกะรีวิวดูข้างในกัน ซึ่งตัวนี้นะครับในกล่องอีกทีนึงเนี่ยมันจะเป็นกล่องสุ่มนะฮะจะมีทั้งหมด4กล่อง ก็คือแต่ละกล่องมันก็จะคือเหมือนกันหมดเลย นี่4กล่อง นะฮะ ก็คือจะเป็น4กล่องด้านในจะเป็นแบบนี้อันนี้คือจะเป็นด้านหน้า อันนี้เป็นด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นกล่องสุ่มอีกทีหนึ่ง4กล่องจะเหมือนกันหมดนะฮะ ซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่าตัวข้างในคือเป็นตัวไหนนอกจากว่ามาเขย่า แล้วก็ ไปเช็คน้ำหนักฟังเสียงหรืออะไรกันเองซึ่งมันก็จะพอรู้ได้นะครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูทั้งหมด4กล่องนี้เลยนะฮะมา ผมแกะทีเดียวก่อนเลยแล้วกันนะ4กล่อง ซึ่งในแต่ละกล่องมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะก็คือจะห่อ พลาสติกไว้อีกทีหนึ่งคราวนี้มันก็จะแล้วแต่ตัวว่ามีกี่ช่องอันนี้คือจะเป็นทันจิโร่นะฮะกระดาบนี่ อันนี้ก็จะเป็น เซต3ตัว นี่ ก็คือจะมีตัวละคร3ตัวแล้วก็ฐานอีกอันหนึ่งนะฮะ แล้วก็อันนี้ จะเป็นเซนิสึ ก็คือจะเป็นฉากกับเซนิสึ1ตัวอันเนี้ยเหมือนจะหนักสุดนะครับนี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น เนซึโกะอันนี้ก็มาเป็นตัวเดี่ยวๆอย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในทีละตัวกันแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตแกะทีเดียวเลยนะฮะ โอเคอันนี้เราก็แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นเนซึโกะก็คือจะมาเป็นตัวเดี่ยวๆแบบนี้เลยนะฮะไม่ได้แยกส่วนอะไรมานะฮะซึ่งความน่ารักของเนซึโกะนี่สุดๆไปเลย นี่หน้าก็คือจะค่อนข้างคมนะอันนี้ถือว่าโอเคเลยชุดก็จะเป็น ริ้วๆลอยๆอยู่นะข้างหลังจะมี KANAO ด้วยนี่ มี KANAO อยู่ตัวเล็กๆกระจึงหนึ่ง นะฮะรายละเอียดก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ กับฉากประมาณนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นเซนิสึ อันนี้คือจะเป็นฉากที่สู้กับแมงมุม นะฮะอันนี้คือจะเป็นฉากก็คือจะมีสายฟ้ามีแมงมุมตัวหนึ่งพระจันทร์ บ้านที่ทะลุออกมาแล้วตัวก็เซนิสึ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ ชุบคือจะเป็นท่าจับดาบแบบนี้เลย ตัวเซนทำหน้าได้คมนะฮะนี่หน้าสวย ตัวนี้รายละเอียดดีตัวนี้นะฮะมันจะต่อเข้ากับ พระจันทร์ อ่ะมันจะอยู่ประมาณนี้นี่ สวยฮะสวยอันนี้ฉากนี้สวยเลย นี่ แล้วก็อีกฉากหนึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นตัว นั่งคุยกันในบ้าน นะฮะตอนที่เจ็บตัวกันมาจะมี3ตัวละครมาเลย อิโนะจะเป็นหน้าเศร้าๆนะฮะแบบนี้เซนิสึก็จะเป็นหน้าแบบเหม่อลอยไปเลย ส่วนทันจิโร่กำลังบ่นอยู่มั้งถ้าจะไม่ผิดตอนนี้นี่หน้าก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ชุดนี้น่ารัก3ตัวนี้น่ารักเลย อันนี้แต่ละตัวนะฮะตรงตูดมันก็จะมีร่องของมันอยู่แล้วเราก็ดูแล้วก็ใส่ตามร่องได้เลย นี่ ในฉากก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่ อันนี้รายละเอียดถือว่าน่ารักตัวนี้นี่ ชึบอ่ะอีกฉากหนึ่ง นี่ฉากสุดท้ายก็คือจะเป็นฉากทันจิโร่ ใช้ ปราณไอ เป็นดาบไฟนะฮะจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> อันนี้รายละเอียดดีเลยสวย นี่ฮะก็คือจะมีหน้าก็จะเข้มๆมีเลือดแต้มนิดนึง มีรอยแผลแล้วก็ชุดก็จะถมไล่สี ไล่เงาอันนี้อุ้ยอันนี้สวยเลย ฮะอันนี้ฉากก็จะเป็นฉากแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ อ่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในฉากประมาณนี้ นะฮะ นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูช้าๆแล้วกันในนี้ นี่4ตัว พอปะเอ่ย ไม่พอ อ่ะอันนี้แล้วกัน นี่ นะฮะฉากก็จะเป็น4ตัวนี้พอดีเลย จริงๆของงานล็อกบล็อกอันนี้นะครับปัญหาส่วนใหญ่ที่พบเจอคือเรื่องข้อต่ออย่างตัวเนี้ย มันต่อก็คือไม่ได้เข้าทั้ง2จุดที่เขาให้มานะฮะ กับตัวพวกแบบเวลาวางแล้วล้มซึ่งเป็นบางตัวก็จะแบบยืนเฉยๆไม่ได้อาจจะล้มบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็จะแล้วแต่ตัวอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนรายละเอียดของชุดนี้ถือว่าโอเคเลยนี่ ประมาณนี้เลย 4ตัว ทีนี้ความสูงเนี่ยมันจะไม่เท่ากันทุกตัวนะครับ ส่วนเซนิสึเนี้ยจะสูงที่สุดมันจะอยู่ประมาณ9 เซน แต่ตัวอื่นเนี่ยอยู่ประมาณ5 เซนนะฮะอันนี้6 เซน อันเงี้ย5 เซน5 เซน6 เซน อันนี้8 เซน10 เซน10 เซน9 เซน9 เซน เนี่ยแต่ละตัวก็จะไซส์ประมาณ5ถึง10 5ถึง10 เซน ไซส์มันก็จะไม่เท่ากันในแต่ละตัวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นมาจากอนิเมะSS1 นะฮะซีซั่น1ทั้งหมดเลยทั้ง4ตัวอันนี้ใครชอบก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูนะส่วนใหญ่เขาก็จะขายเป็นทั้งเซต4ตัวนะฮะ ก็ต้องไปดูว่าถ้าอยากได้แยกจะมีร้านไหนเขาเปิดขายแยกหรือเปล่าวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs นะถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ